กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ copza Channel นะครับ อยู่กับเกม Mini Monster แล้วก็ชาวเด็กทั้งหลายที่อยู่ข้างบ้านนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาเล่นด้วยกัน3คนนะครับ และก็ไม่มีทีมนะครับ
พี่ครับ
มาเริ่มกันเลย
พวกนู้นอาจได้ไม่เกิน15 นาที
ใช่
โอเคทุกคนที่เป็นน้องต่างก็มี channel นะครับ
ครับ
ใครเป็นน้องครับ
ก็เราก็เพิ่งโหลดเกมมาเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ทันตั้งชื่อหรือว่าเปลี่ยนตัวเลยนะครับ
ใช่ครับ
กดอันไหนวะ
ตอนนี้เราก็กำลังดูคุณภูซ่าทีวี เอ้ยไม่ใช่ภูแฟมิลี่พูดผิด
เออ กด ready ครับแต่ละคน
งงกับ channel ตัวเองแล้วเนี่ย
ตัวเดียวกันหมด
6 5 4ตัวเดียวกันหมดเลยลืมเปลี่ยนชื่อก่อนจะเปิดคลิป
เจอใครไปรู้ได้ไงเนี่ย
ใช่
มาปุ๊บผมมาอยู่นี่เลย
อ๋อใครแดงๆครับใครแดงๆเดี๋ยวเราไปดูเขาครับ
อย่าเพิ่งเจอกันนะครับผมหมอบอยู่
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดจ้าดีใจ
ปืนยิงนก อ้าวไอ้ปูตาย
เจ็บเจ็บ
ใครครับใคร
ไม่ใช่ผมอยู่ข้างใต้
ยิงครับยิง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 ไปก่อนใครไม่รู้ยิงไปก่อน
ติดอยู่บนหัวแต่ตัวอยู่ใต้ดิน
ผมฆ่าได้แล้ว
ผมตายครับ
ดูเลือดครับดูเลือดโอ้โหเลือด
ครับใครที่กล้าจะยิงผมมีเกาะครับมีเกาะครับ
หนุนอย่าเพิ่งหนุนหนุน
ตัวมีเกาะแถมมีกล่องพยาบาลอยู่ข้างๆตีนทุยพูดจาก
อ้าวอะไรวะ
มา
ทำไมมีแต่ XX
ครับมาครับมาหมุนรอ
อ้าวครับ
ตีรถกัน
บวกกันเลยครับ ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้ผมตกแมปตายแล้วครับโอ้โห
เฮ้ยไปเอาระเบิดครับ
ไปเอาดิครับ
เอาไม่ได้ครับ
เอายังไงครับ
มันหมดครับ
ผมตกแมปตายเมื่อกี้เนี่ยครับ
นั่นอะใครตายใครตาย
ไม่รู้ครับ
เย้ผม
ผมนี่ตาย2 รอบเลยครับ
เขาบอกนะว่าผมถือเกาะ
ถือเกาะอย่างเดียวนะครับโอ้โห
พวกนั้นมันถึกครับ
ดูการเล่นระยะสุดท้ายของเรา
โอ้
เอาปืนยิงนกค้างนะครับ
ใครที่ฆ่าได้3ครับ
นี่ก่อนครับ
รู้มาบอกผมมาใครที่ฆ่าได้
ผมนี่เองเหรอครับผมก็จอบร้อยอีกใต้พุ่มไม้ครับถือว่าโหดฉุดๆไปเลย
What the
ไม่เหลือแล้วครับได้เวลาเอาคืนครับ
นี่ไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่ใคร What the อุ้ยของอยู่ข้างบนนี่ เออเออเออ
ใครเนี่ย
มันห่อได้ไงวะ
อือหือเกือบตายครับ อือหือ
ผมอยู่ที่โลก
น่าจะเอาเกาะก่อน
ก็หมอบหมอบรอเลือดนะครับ เออ เลือดขึ้นมาแล้วครับ
เอาใครฆ่าได้หนึ่งครับ
คุณหมูครับ คุณภูชัดชาคุณภูแฟมิลี่นั่นเองนะครับ
ไม่ต้องไปชกกันก็ได้นะครับ
โอ้ เย่
ถ้าจะเอาอย่างนั้นครับ
ระเบิด ระเบิดมาถึงตัว ดูครับผมอยู่ตรงกลางนะครับ
โอ้โหอะไรเนี่ยครับอะไรเหรอครับ
บอใบไม้สระอาบาครับ
ตรงกลางเป็นคำว่าคอพยาน
บาสระเอดหรือครับ
เดือดฝัก ลงดิเออลงสักที
ฮะตั้งใจ
ถืออาวุธสู้ครับ
เออ
เงียบสงบนั่งสมาธิอยู่ครับ
นี่ครับ ถืออาวุธสู้
คือผมนั่งสมาธิอยู่ ปืนยิงนกมาจากไหน
มาจากคุณภูครับ ภู
แล้วคุณอยู่ไหนครับ
แวมดิ
โอ้ไม้มีแทงเหรอเอ้ยสไนว่ะโอ๊ตสไนหาย ทางซ้ายนี่สไนหายไปแล้ว
อือหือไม่ได้แดกนะครับ
ไม่ได้เดือด บางทีผมอาจจะได้ออกห้องก่อนนะ
อือหือ อะไรกันเนี่ย อือหือ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออผมไม่ต้องการปืนยิงนกแล้วครับ
โอ้เจอลูกซองครับเป็นอะไรที่กากมาก
เราบินไม่ได้ครับ ทำยังไงครับ
นี่ครับเราเจอลูกซองแล้ว มา
รู้สึกว่าผมจะเห็นใครครับ
อือหือ ผมบินไม่ได้
เห็นท่าทียิงเลย
แถมเจอลูกซองด้วยครับ อือหือ
อ้าว ใครที่เจอลูกซองวะ นี่นี่ โอ้ยโดน นี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
บวกกันอย่างหนัก
โอ้อย่างน้อย
ใครชนะครับ
ผมก็ได้สามอย่างน้อยผมก็ได้สาม
ไม่รู้ครับ อย่างน้อย
กอล์ฟซาดียิงโหด
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้เกือบตกแมปครับเกือบตกแมป
แล้วคุณอยู่ไหนครับ อือหือ อือหือ sniper Attack on Titan เกือบตายไปแล้วไง
sniper ใครใช้ snipe ครับ
คุณหมูครับ
นี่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 
ระวังมันลอยนะครับอือหืออือหือ อือหือ เอายิงไม่ออกครับ อือหือ
โอ้ ยใครว่ามันหลอย
ผมเองครับ
เมื่อกี้ยืนหยอกกันเลยครับ เออ ได้เฉยครับ โอ้โห บาเลต้าสละอา
อุ้ยเกือบตายครับ
เบเรตตี้ เออเกือบตกแมป
อุ้ยเกือบตก
เอายังไงครับ อะไรกันครับ
What the ตกแมป
อะไรถึงตกแมป
ตกเข้าไปในหลุมเลยครับ
อือหือโคตรสละกากเลยครับ
คนกากเขาเล่นกันอย่างงี้ วิถีคนกาก
โอ้ย
ผมจะตายแล้วครับ <laughs> อะไรวะ
เอาปืนผมขึ้นมา
เอาไปเลย เพราะว่ามันกากอยู่แล้ว ความหอบมันเริ่มต่อจากนี้
เอ้ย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  RPG RP RP RP
RGP ครับ RGP
จะให้ครับ มันหาย
ฮ่าฮ่าฮ่ามันหายมันหายอีกน้อยผมก็ฆ่าได้ห้านะ
เออเมื่อกี้แหลกนะครับ
ใคร
อือหือไปทั่วที่และเครื่องผมครับ
ผมว่าไม่ใช่ผม
กากมากคือเครื่องผมมันกากมากครับ
เดี๋ยวนะอ๋อดูละหนุนสาทีวีอยู่ที่สุดท้าย
กากนะครับ กากมาก ใครคือคนที่กากที่สุดในเกม
ครับ RPG
ตุ่มนะครับ
ผมลืมดู
ดีจุงเบย
นี่คือการเล่นนะครับ การเล่นมินินะครับ
โอเค เราก็ได้ RPG มาคนเดียวนะครับ ซึ่ง คนหลายๆ คนก็ต่างกันเอาเอาเอาลั่นว่ะ
อ้าว บาเลตต้าเป็นของเราเอง โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห
มาเว้ย เลือด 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 เลือดอะไรเราไม่สนใจ ตัวเราเราไม่สนใจ
ป้องกัน ป้องกัน อีกแก้วอีกแก้ว เกือบตาย
แล้วผมจะเจอปืนโฮโร่
โอ้โห ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับ
โอ้แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับ ก็การเล่นของเราก็จบไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดี